จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตจังหวัดปทุมธานีทรงเปิดห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่โรงเรียนก่อสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุ หกสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเพื่อเป็นขุมทรัพย์ทางปัญญาเป็นแหล่งรวบรวมความรู้ทุกแขนงทุกศาสตร์ให้แก่ครูนักเรียนและชุมชนโดยได้ปรับปรุงพื้นที่ชั้นสองของอาคารสิรินธรสองเป็นห้องสมุดโดยใช้นวัตกรรมระบบการจัดการด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่มีมุมหนังสือเฉลิมพระเกียรติศูนย์การเรียนรู้และมุมบริการอินเทอร์เน็ต โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานของนักเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาต่างๆที่มีผลงานภาคภูมิใจอาทิการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์กล่องดูดซับเอทิลีนชะลอการสุกของกล้วยหอมที่ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศงานประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเก้า การจัดทำหนังสือเล่มเล็กเพื่อส่งเสริมการเขียนและอ่านเนื้อหาในเล่มนำมาจากสิ่งที่นักเรียนสนใจและเป็นประโยชน์ต่อสังคมและผลงานด้านการจัดการเรียนรู้วิชาการอาชีพนำเสนอผลงานการเกษตรการแปรรูปและการเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรเช่นการปลูกต้นอ่อนผักบุ้งสำหรับบริโภคการทำน้ำพริกมะขามทำสบู่ฟักข้าวและน้ำยาล้างจานจากแกนและตาสับปะรดเป็นต้น โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกจำนวน สามพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คนโรงเรียนมีการพัฒนาทั้งด้านวิชาการกีฬาและทักษะต่างๆตามความถนัดของนักเรียนโรงเรียนได้รับรางวัลโอเบกอวอร์ดระดับเหรียญทองระดับประเทศและรางวัลต่างๆอีกหลายรางวัล